เป็นเรื่องราวแห่งความเพียร ร่ำเรียนรู้วิธีตน
ท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่ดร.สมพันธ์ได้พูดถึงสัตว์อยู่ 4-5 ชนิดด้วยกันนะครับ ตั้งแต่สิงโต มดแดง ตัวทาก เห็บ แมงสาบ และตัวเงินตัวทอง แต่ละตัวนั้นมีหน้าที่แต่ละอย่าง แต่ท้ายที่สุดแล้วไปประเมินที่ตัวเดียวก็คือตัวของมดแดง ซึ่งเป็นตัวทำงาน อาจารย์วิชัยท่านก็ได้บอกว่าและภาพรวมองค์กรตรงนี้มันก็หลงทางกันไปเกือบทั้งแผ่นดิน เพราะว่าไปเลียนแบบกับระบบการประเมินผลของตะวันตก ซึ่งเป็นมาประมาณสัก10 ปี ถ้าพูดถึง10 ปี เราคงนึกถึงพรบตัวใดตัวหนึ่งแน่ๆ แต่ตรงนั้นเรายังคงไม่ไปวิพากษ์ อยากจะถามอาจารย์ว่าที่อาจารย์มองเนี่ย ถ้าเห็นแค่ปรากฏการณ์เราไปเห็นทางออกก็คงไม่ใช่อาจารย์วิชัยแล้วล่ะ อาจารย์ลองพูดทางออกสักนิดหนึ่งครับว่าจะเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับท่านผู้ชมปรากฏการณ์ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่า เราไปมัวสารวัน อยู่กับสารวนอยู่กับเรื่อง
อืม
การประเมินเนี่ยเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็หลอกกันไปทั้งระบบ
ครับ ครับ
ทั้ง ตัวองค์กรเลยนะฮะเป็นการหลอกทั่วทั้งองค์กร
ครับ ครับ
ไม่ใช่จะบริหารเชิงยุทธศาสตร์ทั่วทั้งองค์กร เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญประการแรกก็คือต้องลด เวลาลดไอ้สิ่งที่จะต้องใช้ ไปกับการประเมินเนี่ย
ครับ
ให้น้อยลง
อืม
นะแล้วนำเอา เวลาก็ดีทรัพยากรก็ดีเนี่ยไปทำงานให้มันตรงจุดตรงเป้ามากขึ้น
ครับ
นั่นก็คือว่าทำอย่างไรที่จะ ไม่ต้องไปเสียเวลาการประเมินมากนักไม่ต้องไปจ้างใครต่อใครมาให้อยู่ในระบบการประเมินมาก
ครับ
โดยนะฮะ ทำให้ผู้ทำงานเนี่ยทำตรงกับสิ่งที่เป็นเป้าหมายขององค์กร แล้วก็การประเมินนั้นเนี่ยก็จะสร้างตัวชี้วัดก็ต้องจำเป็นต้องสร้างแต่ว่าสร้างให้มันตรงกับประเด็น
ครับ
ที่เราจะวัดให้มากขึ้นอันนี้ประการแรกนะครับ
อืม ครับ
ประการที่สองก็โดยการแก้ที่ระบบโครงสร้าง
ครับ
นั่นก็คือว่าเราจะเห็นว่าเมืองไทยเราเนี่ยเวลา ก่อนจะทำวิสัยทัศน์เนี่ย ก็ตื่นเต้นทำสวอตอะไรต่ออะไรกันมากมาย
ครับ
นะฮะผู้บริหารองค์กรก็ลงมาโอ้โหให้ความสำคัญด้วยแต่ว่าเมื่อได้วิสัยทัศน์พันธกิจยุทธศาสตร์อะไรแล้วเนี่ย
อืม
ผู้บริหารก็หายไปเลย
ครับ
ปล่อยให้เด็กๆทำกัน
อืม
ตรงนี้เนี่ยคือช่องโหว่นะฮะ
ครับ
เมื่อเป็นช่องโหว่เนี่ยการแปลง วิสัยทัศน์แปลงยุทธศาสตร์มาสู่การปฏิบัติเนี่ย มันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพ ไม่ได้แปลว่าวิสัยทัศน์ดีแล้วการขับเคลื่อนเนี่ยมันจะสำเร็จนะครับ แม้วิสัยทัศน์จะดีอย่างไรยุทธศาสตร์จะยอดเยี่ยมอย่างไรแต่ถ้าขับเคลื่อนไม่ออกเนี่ยมันก็ไม่มีความหมาย เสียทรัพยากรเปล่าๆเพราะงั้น ตรงนี้เนี่ยจำเป็นจะต้อง เติมช่องว่างในเรื่องการ แปลง ยุทธศาสตร์ไปสู่การปฏิบัติให้ ถูกต้องมากขึ้น
ครับ
นั่นก็คือ หัวหน้าหน่วยงานต้องลงมาดู ว่ามันมีกิจกรรมอะไรโครงการอะไร ที่ทำแล้วสามารถจะบรรลุเป้าหมายได้จริง สอดคล้องยุทธศาสตร์ระหว่างโครงการจะต้องสอดคล้องสัมพันธ์กัน ระหว่างโครงการมันจะมีการจัดกลุ่มที่เราเรียกว่าแผนงานเนี่ยแผนงานเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะมันเป็นข้อต่อของยุทธศาสตร์ข้างบนแล้วก็ตัวผลข้างล่างที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญกับการวางแผนที่เราเรียกว่า
ครับ
แผนงานหรือว่า program planning
ครับ
แล้วก็ต้องให้ความสำคัญกับการประเมินที่เราเรียกว่าประเมินแผนงาน
ครับ
ที่เรา จะต้องประเมินให้มันตรงว่าแผนงานเนี่ยมันเป็นข้อต่อที่ดีหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็โครงการที่มันเกิดขึ้นในแผนงานเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบไม่ใช่ ใครคิดก็ได้เอามาใส่ยุทธศาสตร์เพราะงั้นคนคิดเนี่ยเขาคิดง่ายๆเพื่อจะได้คะแนนเยอะๆทำง่ายๆไม่ต้องไปออกแรงมากแล้วคิดใกล้ตัวที่เคยทำก็สบายดีเพราะงั้น
ครับ ครับ
โครงการส่วนใหญ่ในระบบราชการก็ดีระบบองค์กรบ้านเราก็ดีเนี่ยก็เป็นการคิดด้วยความมักง่าย
ครับ
เอาอะไรก็ได้ยัดใส่ไปในกล่องของยุทธศาสตร์
ครับ
มันก็เป็นโครงการแล้ว
ครับ
แล้วก็ไอตัวเงินตัวทองก็มาตั้งตัวชี้วัดประเมิน
ครับ
ก็เลย ไปกันใหญ่เลยนะฮะตรงนี้เองเนี่ยเป็นทางแก้ครับไม่ยากหรอกฮะในต่างประเทศเขาแก้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
เขาเอาสิ่งเหล่านี้ไปให้นักเรียนเรียน ในวิชาการบริหารจัดการ
ครับ อืม
แล้วก็เขาก็ ปรับเปลี่ยน ตัว ข้อจำกัดตัวนี้ไปแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่มีใครคิดไม่ได้มีใครนึกถึงว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนแล้วก็เราก็ยังไม่มีการเรียนการสอนเรื่องนี้กันเลย
ครับ
ในมหาวิทยาลัยเราคงจะต้องรอคนที่ไปเรียนแต่กับฝรั่งแล้วให้เขาเนี่ยมาสอนก็ประมาณอีกสัก10 ปี
ครับ
มันก็ล้าหลังไป10 กว่าปีนั่นเอง
ครับที่อาจารย์วิชัยท่านได้พูดถึงก็คือเป็นข้อเสนอทางออก
นะครับ
ที่เรียกว่าเชิงหลักการและเชิงแนวคิด บวกด้วยรูปธรรมเล็กน้อยนะครับแต่ทีนี้ทางอาจารย์สมพันธ์ท่านก็พูดในลักษณะของเชิงสัญลักษณ์
ครับ
จะมีทางออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยไหมครับเนี่ย
ครับแก้ตัวแรกเลยเนี่ยผมว่าแก้ที่สิงโตก่อน
ครับ
สิงโตต้องปรับกระบวนทัศน์ใหม่ครับ
คือหัวหน้า
หัวหน้าคือหัวหน้าองค์กรทั้งหลายแหล่ผู้บังคับบัญชาองค์กรเนี่ยคุณต้องเข้าใจลูกน้องแต่ละคนแต่ละตำแหน่ง
ครับ
ว่าเขามีบทบาทหน้าที่อะไร และคุณต้องจัดให้เขาทำงานเป็นทีมช่วยกัน นะฮะแล้วคุณต้องเห็นความสำคัญของเอาพุตผลที่มันจะได้มาว่าเป้าหมายขององค์กรเราเนี่ยคืออะไรแล้วทำให้ตัวนั้นให้ทุกคนช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นผู้นำที่มีส่วนร่วมหรือเป็นประชาธิปไตย
ครับ
ผมเนี่ยก็เป็นสิงโตเหมือนกันเพราะผมเป็นเจ้าขององค์กรผมตั้งองค์กร สุขภาวะและพัฒนาสังคมขึ้นมาเอาลูกศิษย์ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยมาอยู่กับผม 8-9 คนแล้วนะครับแล้วก็ทำงานกันเราก็ให้อิสระภาพเสรีภาพเขาแล้วก็ให้เขาทำงานเป็นทีม ช่วยกันเพราะงั้นเจ้าตัวแมงสาบเนี่ย ซึ่งมาดูเรื่องระบบ ในองค์กรเนี่ยนะเรื่องเอกสารทั้งหลายแหล่เนี่ย คุณก็จะต้องมีหน้าที่ปรับตัวว่าคุณไม่ใช่ให้เจ้ามดแดงไปทำเอกสารตามคุณหรือตามที่จะต้องส่งนายเจ้าหน่วยเหนือใช่ไหมแต่คุณทำไงระบบคุณจะไปช่วยทำให้เจ้ามดแดงเนี่ยมันทำเขาทำเอกสารเป็นหรือว่าเขาสามารถสรุปอะไรให้เป็นระบบมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอ้ตัวทากก็ต้องมาดูนะฮะมาช่วย จัดระบบแฟ้มจัดระบบอะไรให้ไอ้ตัวเห็บไอทีคุณต้องเอาไอทีไปช่วยเขาไม่ใช่ไปดูถูกเขาว่าทำไม่เป็นนะคุณจะทำไงให้เขาช่วยแล้วก็ค่อยๆสอนให้เขาเกิดการเรียนรู้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวควายที่เป็นหัวหน้ารวบรวมทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาไม่ใช่รวบรวมแต่เอกสารโดยไม่เห็นคน
ครับ
ไม่เห็นคนไม่เห็นงานอ่ะใช่ไหมฮะคุณไม่เห็นคนไม่เห็นงานได้ไงคุณในตัวหนังสือเอกสารแล้วคุณอยู่กับมันแล้วไปทำแค่นี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์คุณก็ต้องเห็นเจ้าตัวมดแดงเป็นๆว่าเขาเป็นคนที่มีประสิทธิภาพผลิตภาพดีอย่างไรใช่ไหมครับแล้วคุณก็ต้อง เซตการประมวลที่ให้มันมีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และช่วยเหลือเขาเป็นระยะระยะเขาก็จะเกิดการเรียนรู้เจ้ามดแดงก็อาจจะต้องปรับตัวหน่อยคือคุณไม่ทำเอกสารเลยคุณขยันทำงานปฏิบัติพูดประชุมพัฒนาจัดกระบวนการเรียนรู้หรือทำงานดีตามเป้าหมายอย่างเดียวโดยไม่ยอมเขียนเลยอันนี้ก็มันก็อาจจะไม่สอดคล้องกับองค์กรสมัยใหม่ มันคุณก็อาจจะต้องทำบ้าง ไอทีคุณก็อาจจะต้องทำบ้างเรื่องเน็ตอินเทอร์เน็ตก็ต้องอาจจะต้องเข้าบ้าง Facebook อาจจะต้องมีเล่นบ้างเพื่อเรียนรู้
ครับ
กับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ทีนี้ตัวเงินตัวทองล่ะ
ตัวเงินตัวทองนี่แหละตัวร้ายเลย แทนที่คุณจะเที่ยวไปไล่จับผิดเขาเนี่ยนะ
ครับ
ว่าได้ตัวชี้วัดไหมได้ตามอันนี้ไหมอันนี้ไหมเนี่ยแล้วก็ไปไล่บี้เอกสารเขาเนี่ยนะ คุณทำไมไม่ทำเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าในฐานะคุณอาจจะมีวิชาการหรือมีประสบการณ์มีการเรียนรู้มาจากหลายแหล่ง นะคุณทำไมไม่แลกเปลี่ยนกับเขาและให้เขาค่อยๆโตขึ้นและแนะนำเขาให้เขามีความเป็นทีมมากขึ้นแทนที่คุณจะมาคอยไล่จับผิดผมคิดว่าองค์กรในประเทศไทยหรือกลุ่มต่างๆเนี่ย จะไม่ชอบอย่างโรงเรียนนี่จะไม่ชอบศึกษานิเทศเท่าไหร่เพราะว่าชอบไปเที่ยวจับผิดเดี๋ยวต้นไม้สิ่งแวดล้อมไม่ดีเดี๋ยวส้วมเหม็นเดี๋ยวเที่ยวจับผิดหมดเลยแต่ไม่รู้ว่า ทุกข์ของเขาหรือว่าสภาพการปรากฏการณ์ที่เขาอยู่ในประจำวันเขาต้องการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต้องการคนช่วยต้องการคนพัฒนาศักยภาพเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเนี่ยเข้าใจและมีเป้าหมายร่วมกัน แล้วช่วยกันแล้วทำงานเป็นทีมมากขึ้น มันก็จะไปทำให้องค์กรเนี่ยไม่หลงทาง
ครับ
นะครับแล้วก็เลือกตัวชี้วัดที่สำคัญจริงๆมันเราต้องการเอาพุทอะไรใช่ไหมอย่างในองค์กรผมเนี่ยเราต้องการให้ทุกคนเนี่ยทำงานขยันขันแข็งรับผิดชอบต่อหน้าที่ทำงานตามแผนงาน
ครับ
เราเรียกร้องแค่นี้เราไม่ต้องมานั่งรายละเอียดเอกสารรายชิ้นอะไรเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเราไม่เอาเราเอา
ก็วัดตรงนั้น
ชุดใหญ่ๆที่สำคัญจริงๆ
อาจารย์วิชัยต้องเสริมแน่ๆเลยมองหน้าแบบนี้ครับ
<laughs> ก็สรุปอย่างนี้ครับท่านผู้ชมผมคิดว่าในบรรดาสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็จะต้อง มีการวางแผนงาน นะฮะให้เป็นระบบสอดคล้องกับไอ้วิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์อะไรที่ตั้งไว้เนี่ยเยอะแยะเนี่ยนะฮะ แล้วก็เมื่อประเมินเนี่ยก็ต้องมองในลักษณะที่เป็นการประเมิน แผนงานด้วย
ครับ
เพราะว่ามันจะช่วยให้มีการผสมผสานอะไรในงานต่างๆเพราะว่างานจริงๆแล้วเนี่ยในองค์กรยิ่งใหญ่มากงานมันก็มากมายเพราะฉะนั้น ทำอย่างไรถึงจะประเมินแผนงาน ให้ มีความสัมพันธ์กัน สิ่งที่เราเรียกว่าบูรณาการเนี่ยมันจึงจะเกิด แต่ว่าถ้าเราไม่เคยคิดถึงวางแผนงานเลยประเมินแผนงานเลยเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยยากที่จะเกิดแล้วเราก็หลงทางอยู่อย่างเงี้ย
ตัวเงินตัวทองต้องไปประเมินแบบเสริมพลังให้คนรู้สึกอยากทำงานอยากคิดสร้างสรรค์มากๆใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องทำให้เขามีส่วนร่วมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับไม่ใช่จับแต่เอกสารมีไม่มีตัวเลขได้ไม่ได้มันแล้วก็ไปเที่ยวจับผิดเขาอย่างนี้มันก็หลงทางอย่างเงี้ย
มีแต่ KPI เฮงซวยทั้งนั้นเลย
ครับ
นะ
ดูเหมือนว่าอาจารย์สัมพันธ์มีความในใจนะเนี่ย หรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ผมคิดว่าองค์กรต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นมานะแม้กระทั่งองค์กรอิสระหรือองค์กรมหาชนที่มีงบประมาณจำนวนมากเนี่ย
ครับ
เราก็ไปทำงานแบบนี้กันหมดทั้งประเทศแล้วไม่มีองค์กรที่รับใช้สาธารณะที่แท้จริงหรือทำงานเพื่อประชาชนที่แท้จริง นะครับแล้วเราก็เต็มไปด้วยระบบเอกสารอย่างสมมติว่าแหล่งทุนจำนวนมากเนี่ยนะฮะสสสพชสปสช คณะกรรมการชุดต่างๆเนี่ยเป็นแหล่งทุนที่ออกมาจากภาษีพวกเราเนี่ยนะครับคุณก็ไปทำบังคับให้เจ้ามดแดงเนี่ยทำเอกสาร บ้าบอคอแตกเต็มไปหมดเลย แล้วแต่ขณะที่เขาทำงานกับประชาชนเขารับใช้คนยากจนรับใช้คนด้อยโอกาสรับใช้ผู้พิการนะฮะช่วยเหลือคนเก่งดีนะครับพยายาม
เลยหมดกำลังใจแล้ว
เลยหมดกำลังใจเพราะเขาต้องมาทำเอกสารบ้าบอส่งคุณนี่แหละแล้วคุณก็มาเที่ยวตรวจเอกสารเขาว่าเรียบร้อยไม่เรียบร้อยหรือทำดีไม่ดี แล้วคุณก็ไปจ้างคนเต็มสำนักงานพวกคุณที่กินเงินเดือนกันแพงๆเนี่ยนะครับอยู่ที่กรุงเทพเต็มไปหมดแบบนี้นะครับโดยที่ไม่เห็นหัวคนพื้นที่ไม่เห็นหัวมดแดงที่ทำงานกับชาวบ้านในหมู่บ้าน ไกลๆจากหมู่บ้านยากลำบากไทยบูไทยสวยไทยเขมร ไทยลาวอะไรทั้งหลายแหล่ที่เป็นคนที่เข้าไม่ถึง ทรัพยากรหรือเข้าไม่ถึงองค์กรในลักษณะที่มีทรัพยากรเนี่ย
ครับ
คุณ ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรครับ
ครับ
องค์กรเหล่านี้ถ้าคุณเดินไปทิศทางแบบนี้เนี่ยประเทศก็ไม่ดีขึ้นไม่เจริญขึ้นแล้วพวกคุณก็หลงอำนาจแบบสิงโตไปเรื่อยๆครับ
ครับ เหลือเวลาน้อยนะครับอาจารย์วิชัยลองสรุปสั้นๆหน่อยครับอาจารย์
ครับก็ไม่มีอะไรมากว่า เราจำเป็นต้อง มองสิ่งเหล่านี้ให้มันตรงเป้าตรงประเด็นเท่านั้นเอง
ครับ
ครับที่แล้วมาเนี่ยเราไปเอาอย่างเขาจนลืมว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเรื่องนี้คืออะไรนั่นเอง ครับ
ท่านผู้ชมครับที่ทางดร.สมพันธ์กับอาจารย์วิชัยได้พูดถึงทั้งเชิงแนวคิดหลักการและการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์นั้น ผมว่าท่านผู้ชมสามารถตีความได้ด้วยตนเองใครเป็นสิงโตใครเป็นมดแดงณวันนี้มดแดง
ไม้
เป็น สัตว์ชนิดเดียวที่ทำงานรับใช้มวลมนุษย์
ทุ่งหญ้า
แต่ถูกประเมินด้วยวิธีการต่างๆนานาและก็ตีความว่าด้อยประสิทธิภาพสูงสุดณวันนี้เราต้องมาตรวจสอบนะครับว่า
ไรนา
ระบบประเมินผลเชิงยุทธศาสตร์นั้นรับใช้มวลมนุษย์จริงหรือไม่
เรียงราย
วันนี้รายการภูมิปัญญาชุมชนเพื่อการพึ่งตนเองหมดเวลาแล้วผมสังคมคุณคณากรสกุลดร.วิชัยลูกคำดีและดร.สมพันธ์เตชะทิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
คือธรรมชา ติใต้ฟ้าคราม
สวัสดีครับ
อันงดงามของชาวไทย รู้ชีวิต และเติมใจ ได้พึ่งพา ไม่อับจน เป็นเรื่องราวแห่งความเพียร ร่ำเรียนรู้วิธีตน คือหนทาง ภูมิปัญญาชุมชนเพื่อกันฝึกตน ให้เรานั้นพึ่งตนเอง เพื่อกันฝึกตน ให้คนนั้นพึ่งตนเอง